ดูตามสีเลยครับ บางครั้งเนี่ยเราจะไม่ดูแล้วอย่างพี่เนี่ยจะสังเกตง่ายๆนะ10 กับ 40เนี่ยขนาดเลนส์มันเท่ากันถูกปะพี่จะมองเลย 40เนี่ยสีฟ้าเหมือนกันทุกกล้องจุลทรรศน์นะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
สิ่งที่เราต้องการจะหาในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์เนี่ยนอกเหนือจากวิธีการใช้แล้วเนี่ยเราจะดูเรื่องของกำลังขยายของภาพด้วยนะครับกำลังขยายของภาพเนี่ยเมื่อเราต้องการที่จะหาเช่นพี่ต้องการส่องเซลล์ใดสัก1เซลล์ขึ้นมาเนี่ยเราต้องอยากที่จะรู้ถูกไหมว่าเซลล์นั้นเนี่ยถูกขยายจากภาพปกติไปแล้วกี่เท่าถูกไหมเพื่อต้องการอยากจะรู้ว่าขยายจากภาพปกติไปแล้วกี่เท่าวิธีการหาก็คือต้องหากำลังขยาย สิ่งที่เราต้องทราบก็คือต้องทราบกำลังขยายของเลนส์ทั้ง2ตัวในกล้องจุลทรรศน์ซะก่อนในกล้องจุลทรรศน์มีเลนส์2ตัวใช่ไหมลูกมีเลนส์ใกล้ตากับมีเลนส์ใกล้วัตถุเราจะนำ2กำลังขยายนี้มาคูณกันก็จะได้กำลังขยายทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเลนส์อะไรลูกเลนส์ใกล้วัตถุหรือเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้ตาไว้มองถูกไหมมีขนาดตั้งแต่เท่าไหร่นะตั้งแต่5ใช่ป่ะ10 15 20ก็มีแน่ส่วนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเราสามารถปรับเลือกได้ตามการหมุนถูกไหม สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือนี่คือตัวอย่างของเลนส์ใกล้วัตถุนะครับดูสิครับนี่มันจะบอกนี่ครับ 4x จริงๆเลขพวกนี้มีค่าหมดนะ160 0.65 อะไรเนี่ยแต่ว่านี้เอาไว้ไปเรียนในระดับม.ปลายให้รู้ว่ามันคือ 4x กำลังขยาย4เท่า 40x กำลังขยาย40เท่า 10x กำลังขยาย10เท่าและ 100x กำลังขยาย100เท่าซึ่งดูตามสีเลยครับบางครั้งเนี่ยเราจะไม่ดูแล้วอย่างพี่เนี่ยจะสังเกตง่ายๆนะ10กับ40เนี่ยขนาดเลนส์มันเท่ากันถูกปะพี่จะมองเลย40เนี่ยสีฟ้าเหมือนกันทุกกล้องจุลทรรศน์นะ40สีฟ้าสีเหลือง10แบบนี้เป็นต้นเราต้องจำให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่เจอภาพที่มีกำลังขยายอยากรู้กำลังขยายของภาพใช้หัว40คู่กับเลนส์ใกล้ตา10กำลังขยายของภาพเป็นเท่าไหร่ เลนส์ใกล้วัตถุ40เลนส์ใกล้ตา10 40คูณ10เป็น400โอเคไหมเพราะฉะนั้นกำลังขยายของภาพที่เราจะได้ก็จะได้ทั้งหมดกี่เท่า400เท่าเป็นต้นโอเคไหมนี่คือกำลังขยายของภาพก็สามารถหาได้แต่ข้อสอบคงไม่ถามอะไรง่ายแบบนี้เนาะ การหาขนาดของวัตถุจริงล่ะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะกำลังขยายของภาพพี่เอาเซลล์อะไรจากเซลล์หนึ่งไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อหากำลังขยายแต่เราไม่รู้นี่ว่าอ้าวแล้ววัตถุจริงขนาดเท่าไหร่ล่ะ1มิลลิเมตร1ไมโครเมตร1นาโนเมตรนึกออกปะเราไม่สามารถที่จะบอกขนาดของวัตถุจริงได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องมาจากสูตรครับสูตรคือขนาดวัตถุจริง ขนาดวัตถุจริงนะครับ จะเท่ากับขนาดของภาพขนาดของภาพนะครับ ส่วนกำลังขยายของกล้องจุลทรรศน์ ส่วนกำลังขยาย เสียงไม่ไหวแล้วกำลังขยายของกล้องโอเค กำลังขยายของกล้องเราหาได้แล้วถูกไหมกำลังขยายของกล้องคือเลนส์ใกล้วัตถุคูณกับเลนส์ใกล้ตา ในขณะที่ขนาดของภาพเราสามารถมองและวัดได้โดยสเกลผ่านกล้องจุลทรรศน์โอเคไหมครับซึ่งขนาดของวัตถุเนี่ยคงไม่ยาวเป็นกิโลเมตรไม่ยาวเป็นโอ้โหเป็นหลักเมตรนึกออกปะเพราะนี่มันกล้องจุลทรรศน์มองสิ่งเล็กๆจุลเนี่ย microscope ไงไมโครที่แปลว่าเล็กเพราะฉะนั้นหน่วยของขนาดวัตถุจริงเนี่ยเรามักจะวัดในหน่วยของไมโครเมตรนี่ไมโครเมตรเขียนอย่างนี้ นี่นะเหมือนมิวเคยเรียน ฟิสิกส์ <laughs> เคยเรียนฟิสิกส์ป่ะฟิสิกส์นี่คือหน่วยไมโครเนาะไม่ใช่หน่วยไมโครเมตรหรือว่าจะเขียนคล้ายๆกับตัวมิวอะ มิวตัวสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอะตัวเดียวกันนะครับนาโนเมตรนี่ nm หรือว่าอังสตรอมอังสตรอมเนี่ยไม่ใช่หน่วยสากลเท่าไหร่แต่ก็ใช้กันเช่นขนาดของ DNA เนี่ยนะครับเขาจะวัดกันในหน่วยของอังสตรอมเขียนอย่างนี้ A ใส่แล้วใส่กลมๆข้างบนแต่ต้องไม่ใช่กำไม่ได้แบบเลขยกกำลังนะลูกต้องศูนย์ข้างบนแม่เป็นกลมๆเหมือนสระอำอยู่ข้างบนนี่คือการหาขนาดของวัตถุจริง